ทุกคนสวัสดีครับ เราอยู่ในโรงแรม Riverkwai Bridge Resort ที่สวยที่สุดในย่านนี้ก็ว่าได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราพาชมทัวร์ในห้องกัน นอกห้องจะมีสระว่ายน้ำอลังการมาก ทุกคนดูสิครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ว่าในห้องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ต่างๆ ครบครันแค่ไหน สุดๆฮะทีวีจอแบนขนาดใหญ่ เตียงนอนผ้าขนหนูโทรศัพท์ แล้วนี่อะไรฮะทุกคน นี่คืออะไรฮะ ไฟโคมไฟแบบล้ำเลิศฮะ ปลั๊กสามตา นะฮะ บรรยากาศไฟพร้อม แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ ตู้เซฟมี นี่ใครเอาเพชรนิลจินดามา มีรหัสตู้เซฟให้นะฮะทุกคน ไม้แขวนเสื้อตู้อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ สูงล้ำตะกร้า อันนี้อะไรฮะ พาทัวร์ทุกคน อันนี้อะไรรองเท้าแตะฮะทุกคน มีพร้อมครบครันเคาน์เตอร์บาร์นั่งทำงานปลั๊กไฟเยอะมากกระดาษทิชชู่ไดร์เป่าผม แล้วนี่อะไรฮะ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน ใส่อะไรอ่ะอ๋อผมเส้นผมร่วงก็ใส่ในนี้ได้ใช่ไหมฮะผ้าอบผมฮะ แล้วก็มาที่มุมห้องน้ำเลิศมากกระดาษทิชชู่มีบาร์ให้เราวางของเป็นเรียกเทคนิคล้ำเลิศแล้วก็ อุปกรณ์ความดัน low ความดันสูงนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำที่แบบมาตรฐานระดับโลกทุกคน เห็นไหมเลิศไหมแชมพูสวยงาม ทั้งครีมนุ่มครีมนวด สบู่ครีมแปรงสีฟันต่างๆ ครบครันนะฮะ แล้วก็ อะไรนะ แคปใส่ผม นะฮะทุกคน เลิศที่สุดในโลกตะกร้าน่ารักมาก ตู้เย็นมินิบาร์ขนาดกำลังดีทุกคนจ๋า นะฮะ มีกาต้มน้ำร้อน ที่สำคัญบัตรรับประทานอาหารคูปองตามจำนวนคืนที่เราพักนะฮะ มีอุปกรณ์ ชงกาแฟเนยเทียมมีครบฮะแล้วก็เครื่องทำกาแฟ นะฮะ เครื่องทำกาแฟ เดี๋ยวต้องทำดูสักครั้งนะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ มีตู้เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย นะฮะครบครัน แล้วก็มีคีย์การ์ดให้เรา นะฮะ แล้วก็มี coffee shop อะไรตรงนี้จะเป็นบอกให้เราด้วยนะ มีกงมีแก้วให้ค่ะ นะฮะ แล้วก็มีประกาศกฎของสังคม ในการพัก นะฮะรีสอร์ทหรูโลกนะฮะทุกคน <coughs> เลิศมาก นี่คือ พาทัวร์ในห้องทีนี้มาดูนอกห้องข้างหลังจะติดแม่น้ำแม่กลองแล้วก็จะเห็นวิวสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินกันนะฮะสักคลิปหนึ่งทุกคนต้องบอกให้โลกรู้ว่าเรามีดีนี่คือ Riverkwai Bridge Resort ซึ่งสามารถเดินหาของกินช็อปต่างๆยาวไปเป็นกิโลกิโลไม่ไกลทุกคนแต่บางคนอาจจะแบบไม่คุ้นในการเดินมาออกกำลังกายมาเห็นบิ๊กซีโลตัส มีโลตัสใช่ไหมมีแล้วก็มีเซเว่นแล้วก็ร้านรวงต่างๆหมูกระทงกระทะอาหารเช้า ไม่ต้องไปไหนฮะก็แซบอยู่ที่โรงแรมเพราะมีพร้อมให้แล้วอาหารเช้าที่นี่ก็นั่งกินไปแล้วก็เก็บบรรยากาศทุก moment ลงให้กับชาวโลกได้รับรู้ว่าที่นี่เนี่ยบริการล้ำเลิศอยู่แล้วมีความเป็นส่วนตัวสูงเมื่อกี้ฝนตกแบบเบาๆฮะทุกคน เนี่ยเราชอบมุมนี้มากใครว่ายน้ำก็มีสระว่ายน้ำ แล้วมีต้นฝรั่งตรงนี้ค่ะมีความเป็นส่วนตัวสูงตรงนี้ปีนลงได้ไหมทุกคน ก็ได้อยู่นะ น่ารักมากเลยต้นจันผาใหญ่โตมโหระทึกมากๆนะฮะ นี่ค่ะจะเป็นโซนหลังก็จะมีอาหารเช้าทุกคนจะมีผีเสื้อให้เราชมดูด้วยทุกคนจ๋า ซึ่งหายากมากนะฮะ นี่ดอก จันผาทุกคน โรงแรมแบบเลิศมากฉันขอยกย่องให้ยูเนสโกออกมาแล้วค่ะ ว่าทำเลทองแบบนี้ มาตรฐานแบบนี้ความเป็น unique ไม่เหมือนใครแล้วก็ ความ เป็นส่วนตัว นะฮะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนี่ฮะในห้อง อาจจะรกนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้จัดฉากของกระป๋องกระเป๋านะฮะแล้วก็ กินข้าวซอยอร่อยมากเมื่อกี้ซื้อข้าวซอยมาจากข้างนอกด้วยแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวเดี๋ยวจะจัดหาทุกคน นะฮะ ชอบมากๆเลยโรงแรมนี้ต้องบอกต่อค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บคลิปเอาไว้เคลียร์เมมลบเมมแล้วก็ถ่ายเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็โพสต์ลงเรื่อยๆฝากทุกคนติดตามอย่างที่บอกนะว่าช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่แบบไม่ใช่แบบเวอร์วังอลังการแต่ว่ามีโฆษณาเข้า 30-40 ตัวฉะนั้นความภูมิใจอยู่ตรงนี้ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาบางคนมาเสนอเสือกอย่างที่เคยบอกนะฮะว่าทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้คือช่องของเราถ้าพูดภาษาพ่อขุนก็คือช่องของกู นะฮะเราจะถ่ายยังไงจะพูดอะไรก็เป็นสไตล์ของเราไงถูกไหมฮะเราเห็นคลิปเยอะแยะมากมายหลายช่องเขาไปทำขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถโตโยต้าขับรถยี่ห้อมิตซูแลมโบกินี่หรือรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ของเราจะเน้นการเดินทางเน้นแบบ ชิลๆบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกจริงใจไม่จริงโจ้ไม่บัฟฟาโลฉะนั้นอย่ามาเสนอเสือกว่าจะต้องทำไมไม่อย่างนั้นทำไมและบางคนเหมือนกับจะตำหนิดูถูกช่องของเรา แต่นั้นถึงบอกว่าอย่าดูถูกนะ มีโฆษณาเข้านะ ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนกับบางคนเวลาเขาแนะนำไงเขาไปแนะนำอาหารร้านอาหารที่อร่อยร้านหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยควรจะอย่างนั้นควรจะอย่างนี้ แล้วพอเจ้าของร้านอาหารบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเขาทำแบบนี้ เพราะว่าเขาใจรักเขาไม่ได้อะไรคาดหวังอะไร แล้วถ้าเราไปย้อนเขาบอกว่าเอาในเมื่อถ้าเกิดไม่คาดหวังอะไรหรือทำแบบเล่นๆอะไรเงี้ยก็อย่าขายสิอะไรอย่างพูดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะพูดอย่างนี้ไม่ถูกแสดงว่าไม่มีมารยาทในการที่แบบอบรมสั่งสอนมาเนี่ยช่องนี้โดนแบบนี้เหมือนกันมาพูดจาในเชิงแบบอ๋อไม่คิดนะฮะก็เลยต้องฟาดกลับไปแบบบอกว่าไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ แล้วก็ ไม่ต้องมาพูดกันอีกค่ะถ้าคนแบบนี้จิตใจเขาเรียกว่าเราไม่อยากจะรับฟังความคิดเห็นที่เป็น toxic ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่เรานำเสนอในทุกช่องทางที่เราอยู่ใน YouTube ที่จะนำแต่สิ่งดีๆ มาฝากทุกคนมีแต่ความจริงใจอย่างเงี้ยค่ะโรงแรมสวยๆแบบนี้ บอกต่อให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดีเราจะไม่ toxic กันนะฮะฉะนั้นสไตล์ใครสไตล์มัน ฉะนั้นใครมาเสนอเสือกเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็แค่แบบขอบคุณครับ ช่องของกูแต่เราไม่พูดนะฮะ เราจะไม่พูดแบบภาษาพ่อขุนให้เขาได้ยิน เพราะพวกนี้เขาจะเดี๋ยวจะโกรธเราใช่ไหมฮะ นั้นฝากไว้ด้วยทุกคน ฉะนั้นนี่คือ Riverkwai Bridge Resort รีสอร์ทที่ดีที่สุด สวยที่สุด เลิศที่สุด unique ที่สุด ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับทุกคนขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ